สวัสดีครับผมนาย aekawit คำไอล้านครูผู้ช่วยเอกพละศึกษาโรงเรียนบ้านหนองขี้นกยางปัจจุบันอายุ 27 ปี พื้นเพเป็นคนอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน จบการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจากโรงเรียนนาหมื่นพิทยาคมอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่าน จบการศึกษาระดับอุดมศึกษาปริญญาตรี 5 ปีคณะศึกษาศาสตร์เอกพละศึกษา จากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่
อำเภอนาหมื่นเป็นอำเภอที่อยู่ทางแถบตอนใต้ของจังหวัดน่าน เป็นอำเภอเล็กๆที่อยู่บนที่ราบสูง อาชีพโดยส่วนใหญ่ของผู้คนที่อยู่แถบบริเวณนี้จะประกอบไปด้วยเกษตรกรและรับจ้างทั่วไป 80% ปลูกพืชไร่เช่นข้าว ข้าวโพด และยางพารา เป็นต้น
หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับให้ปฏิบัติการสอนวิชา สุขศึกษาพละศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนวิชาศิลปะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 และวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3ด้านงานพิเศษนั้นได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร งานทั่วไปดูแลในเรื่องของอาคารสถานที่ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยภายในโรงเรียนนะครับ เป็นครูเวรประจำวันพุธและเป็นครูประจำชั้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รายละเอียดหลักหน้าที่พิเศษของผมนะครับก็หนึ่งในเรื่องของระบบน้ำนะครับ ก็จะดูแลในเรื่องของระบบน้ำให้นักเรียนได้ใช้ได้ดื่มนะครับใช้ก็อย่างเช่นใช้ในเรื่องของการล้างห้องน้ำนะครับสำคัญเลยนะครับของโรงเรียนบ้านหนองแล้วก็จะมีในเรื่องของการใช้ล้างหม้อ ล้างถาดหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะแล้วก็ อื่นๆก็มีอย่างเช่นนักเรียนมาเข้าค่ายฝึกนะครับในเรื่องของกีฬา31ขานักเรียนก็จะใช้อาบด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มก็จะเป็น ดูแลในเรื่องของตัวกรองน้ำ นะครับเพื่อให้นักเรียนได้ดื่มได้ใช้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาไปที่สระน้ำนะครับของบ้านใหม่ร่องไคล้นะครับเป็นสระน้ำที่ ให้นักเรียนนะครับดูดสเมิร์ฟมาให้นักเรียนได้ใช้นะครับ อีกหนึ่งงานก็จะเป็น ในเรื่องของระบบดูแล อาคารสถานที่ นะครับประมาณการปร456นะครับปรับปรุงซ่อมแซมอาคาร หรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นงาน รายละเอียด งานของ ที่ผมได้ทำนะครับ
ในเรื่องของการรักษาวินัย กระผมปฏิบัติ ตามวินัยของข้าราชการอย่างเคร่งครัด แสดงกิริยาท่าทาง อย่างเหมาะสมต่อผู้รับบริการ เพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน ต้องแสดงให้นักเรียนได้เห็นและ ปฏิบัติตาม คุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี มีจิตบริการและจิตสาธารณะ จรรยาบรรณวิชาชีพ อาศัยพรหมวิหารสี่ ในการดำรงชีพ และทำงานร่วมกับผู้อื่น มีความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อผู้รับบริการ ต่อสังคม ต่อผู้บังคับบัญชา ต่อวิชาชีพ และต่อตนเอง การดำรงตนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งในหลักธรรมที่ผมนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตก็คืออิทธิบาท 4 ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ความรักความพอใจในสิ่งที่ทำอยู่ ความภาคเพียรขยัน ความใส่ใจมุ่งมั่น และรับผิดชอบสิ่ง ที่ได้รับมอบหมาย ความ ตระหนักไตร่ตรองถึงเหตุและผล จิตวิญญาณความเป็นครู ผมปฏิบัติตน ทุ่มเทและเสียสละในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์อย่างเต็มที่ เชื่อว่าประสบการณ์นั้นนักเรียนจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและเข้าสังคม ได้อย่างมีความสุข เป็นที่พึ่งและเป็นที่ปรึกษาให้กับนักเรียน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู กะยิราเจกะยิราเทนัง ทำอะไรทำจริง มุ่งมั่นขยัน ทุ่มเทในงานที่ได้รับมอบหมาย ยอมรับฟังความคิดเห็น ว่าตนเองบกพร่องในด้านไหน เอาข้อบกพร่องนั้นมาปรับปรุงให้ดีกว่าเดิม การจัดการเรียนการสอนมีการออกแบบวิเคราะห์หลักสูตร วางแผนการจัดการเรียนการสอน ให้ตรงตามมาตรฐานและตัวชี้วัด เพื่อตั้งจุดประสงค์ ให้นักเรียนได้เกิดความรู้ทักษะ และเจตคติที่ดี มีการประเมิน การเรียนการสอนในหลาย ๆ รูปแบบ เพื่อนำผลการประเมินนั้นไปปรับปรุงและจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อไป บริหารจัดการชั้นเรียนใช้หลัก Child Center ในการบริหารจัดการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการเรียนรู้กระบวนการคิดทักษะชีวิต ไม่ใช่เรียนอยู่แค่ภายในห้อง การพัฒนาตนเอง ค้นคว้าหาความรู้ในการพัฒนาตนเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ อบรมเชิงปฏิบัติการ การอบรมออนไลน์นะครับ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาสอน การทำงานเป็นทีมกระผมยึดหลัก จรรยาบรรณวิชาชีพครู จรรยาบรรณต่อเพื่อนร่วมงาน เวลามีงานก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ พึ่งพาอาศัยตอบแทนซึ่งกันและกันนั่นเองนะฮะ ทำหน้าที่ ที่ตนได้รับมอบหมายอย่าง เต็มที่กิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ก็ก่อนอื่นก็ต้องมีความเข้าใจ ถ้ารับงานมาแล้วก็ต้อง ปฏิบัติให้ได้ นะ ปฏิบัติให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด การใช้ภาษาและเทคโนโลยี กระผมใช้ภาษาสื่อสารให้เรียนเข้าใจอย่างชัดเจน และนำเทคโนโลยี ทางการจัดการเรียนรู้มาใช้ประกอบเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ส่งผลให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและเป็นรูปธรรม นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในวิชาที่สอน หรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองครับ